โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเจนนี่จ้าเจนนี่จ้าเจนนี่จ้าจ้าจ้า
ทำไรเหาะทำไมเดินก็ได้ โอ้
พรหมวิเศษของฉันจ้ะ
ย โอ้ยอะไรอ่ะ
พรหมวิเศษเหาะได้
ว้ายฉลามฉลามชอบงับคุณ โอ้ยอะโวคาโดคาโดคาโดอะโวคาโดคาโดคาโดอุ้ยกบน่ารักมากตะละตะตึงตะตึงตะตึงตะละตะตึงตะตึงตะตึงไม่ได้ตะละตะตึงตะตึงไม่ได้ตะละตะตึง
แต่ ตึงตัดตึงตัดตึงเธอฉันขอเล่นบ้างสิ ขอเล่นด้วยอ่ะ
ตึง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 
เธอ
ตึงตึงตึง
ตึงตึงตึงแต่ละฉันเลี้ยวขวาเลี้ยวไม่ได้เธอมันติดอ่ะเธอดูสิที่เขากว้างขวางมากใหญ่ยักษ์มากแต่มันติดอ่ะเธอ
นี่อะไรอ่ะ
อ้าวจะซื้อล้อให้เธอไงจ้า
ไม่เอาไม่เอาไม่เดี๋ยวโดนล้อไม่เอาไม่เอาฉันไม่อยากโดนล้อไม่ฉันไม่อยากโดนล้อ
ทำไมเธอไม่อยากได้ล้ออ่ะ อ้าวเธออยากโดนล้อแล้วเธออยากโดนอะไรคะโดนรัก
ไม่เอา อุ๊ยเธออุ๊ย
ฉันทาสีให้เธอก็แล้วกัน
เธออย่ามาลูกกิ้งแถวนี้ ฉันจะให้แม่ฉันกิ้งบ้างจะได้ออกกำลังกาย
เธอ อ่ะเธอกลิ้งสิอ่ะ
อุ๊ยเธอฉันซื้อเสื้อให้เธอน่ารักมากดูดิ
มันไม่ใช่เสื้อฉันจ้ะอันนี้เสื้อหมาจ้ะ
อ้าวเหรอ
จ้ะ อู้หู
อุ๊ยอันนี้เป็นกระเป๋า
อุ้ยแต่เธอดูเหมือนแบบว่ากระเป๋าแบบว่าไป
บาสเกตเป็นบาสเกต
บาสเกตไปชายหาดอ้าว
ฉันไม่ได้หิวน้ำนะเธอ
อันนี้คืออาหาร
เธอกลัวฉันเป็นคีสโตกเหรอ
ไม่อันนี้ฉันซื้อให้เธอเธอจะได้ไปกินอาหาร
โอ้ยเคลียร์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 โอ้ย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  โอ้ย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 อีดอกเดี๋ยวก็ไหลหรอก
<laughs> อันนี้จ้ะฉันซื้อที่รัดคอให้เธอจ้า
อันนี้อ๋อ สร้อยคอเป็น choker
จ้า choker เธอแต่อันนี้มันเป็นแบบว่า
น่ารักเลยเออ
กลับมาซื้อให้อิหร่าน อ่ะ
ซื้อชุดให้อีรานไหมล่ะ
อันนี้ไงก็เดินหาอยู่นี่ไงอันนี้ไงอันนี้
นี่ไงซื้อไป ให้อีรานจะได้ไม่หนี
ปอก ของอิหร่านเธอแต่เดี๋ยวกันนะเธอเดี๋ยวกันเราเข้าสู่การแบบว่าพูดคุย
เฮ้ยหน้าเหมือนเธอเลย
เราเข้าสู่การพูดคุยเลยได้ไหมเธอ
ไม่ได้
เปิดแล้ววันนี้นะเธอมิสตือ D.I.Y สาขาที่600นะจ๊ะของโลกนะจ๊ะเปิดที่นี่ค่ะ
อุ้ย เยอะมากๆนี่ 600แล้ว
เปิดที่ไหนเธอพูด
ICS จ้า
บอกเลยนะคะว่าอันนี้คือเธอนักช็อปสายประหยัดต้องมาที่นี่เพราะว่าที่นี่มีสินค้าครบ ทุกหมวดจ้ะ
ถูกแล้วก็จะมีเยอะกว่า 15,000 รายการเลยเธอมีทั้งหมด10แผนกเธอเอามาเล่นเป็นพรมวิเศษอย่างได้กว้างขวางมากดูสิ
อ้าวบอกเลยนะจะมีตั้งแต่แบบว่าเครื่องมือช่างเครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องแบบว่าเครื่องในครัวเรือน
เนี่ยมันเยอะแยะเลยนะมาดูสิเนี่ย
อะไรอ่ะเธอ
มันเป็นหม้อเกาหลียังมีเลยเธอคิดดูดิ
หม้อเกาหลีเกาลักเลยจ้ะอันนี้เป็นกระทะหมี่
อุ้ย แก้วเป็นแบบน่ารักเป็นรูปหัวใจเป็นหมอคนมีความรักอันนี้เป็นแบบขัดถู
แก้วหัว โอ้ยเป็นของ ตกแต่งบ้าน
อันนี้เป็นไม้ฝาด
ไม่จ้ะไม่ใช่ไม่ฝาดจ้ะฉันเป็นแม่มดแม่มดขยกโคขยมด
ขยกคกไปว่าอะไร
ก็มีแบบว่าเล่น
เธออุปกรณ์เยอะแยะมากมายเลยอุปกรณ์กีฬาของเล่นเอ่ยของขวัญเอ่ยอุปกรณ์คอมพิวเตอร์อะไรก็มี
นี่เครื่องทำความสะอาดมีเธอบอกเลยว่าแบบเยอะมากมายเธอ
นี่อะไรอ่ะ นี่อะไร
อันนี้จ้ะเธอดู
แขวนผ้าหนีบผ้า
มีหมดโทรศัพท์มือถือยังมีเลยเธอและ
รองเท้าก็มี
เธอรองเท้าก็มีอันนี้คือแบบว่าอ้าว
ไม้เทนนิส
ถูกแล้วเธอฮูลาฮูป
ไม่ใช่ไม้เขาเรียกว่าอะไรนะ
ไม่เจได
ไม่ใช่เทนนิสอะไรนะ
ไหมขอเจได
ไม่ใช่อันเมื่อกี้
ช่างมันเถอะเธออันนี้ซื้อชุดอันนี้ไปเถอะเธออันนี้มันใกล้วันเกิดเธอแล้วฉันก็จะซื้อชุดอันนี้ไปแต่งเป็นคอสเพย์ให้เธอไงจ๊ะ
จะใส่ไปไหน
คอสเพลย์ Happy Birthday Happy Birthday Happy Birthday
ฉันยังไม่ทันได้ออกจีซูเลยเธอเอามาหมุนแล้วอ่ะ
อ่ะ flower เลยฉันเลิก flower flower ตึ๊ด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 
นี่ไง ตืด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 
flower flower
ฉันทำชาชัก
เธอ ชาชักเธอ
เธออยู่น้ำไหม
ขอชาชักสองแก้วครับ
เธอกินเยอะๆแล้วมาทีสโตรก
อ้าย
สลามงับ
ฉลามงับงับฉลามชอบงับคุณแต่คุณชอบงับผม อันนี้อะโวคาโดมาอีกแล้วเธอ
อ๋อทำไมอะโวคาโดมันเยอะน่ารักนะเธอ
โอ้ยฉันบอกเลยนะจ๊ะทันฉลามอีกแล้วเธอ
แต่มันมีทุกอย่างจริงๆนะมาหาซื้อได้นะที่ มิสตือ D.I.Y สาขาที่ 600ที่ ICS ที่นี่
gadget ก็มีเธอ gadget ก็มีอุปกรณ์มีครบทุกคันเธอ
ครบทุกคันอะไร
ก็เธอเข็นรถมาหนึ่งคันไง
ครบครัน
เอาครบครันอ้าวเธอบอกเลยจ้ะอ้าวแต่
ถูกใจนักช็อปสายประหยัดนะเธอมันมีครบทุกหมวดเลยเป็นความปังของ มิสตือ D.I.Y
ครบทุกอย่างนะคะที่ ICS นะคะบอกเลยนะคะ 15,000 รายการรวมกัน 10 แผนกนะคะเธอบอกเลยค่ะ มิสตือ D.I.Y นะคะสาขานี้นะคะเป็นสาขาที่ 600 นะจ๊ะ
10 วัน 10 คืนก็ช็อปไม่หมด
ถูกเป็น